你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ
各位同学大家好สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง RTI ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเรายังคงอยู่กับไวยากรณ์น่ารู้ของบทที่ 8 ในหนังสือเรียนชุดมาเรียนภาษาจีนกันเถอะเล่มที่ 2 第八课高丽亚的一天บทที่ 8 1 วันของโกเรียเดี๋ยวในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิธีการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเนื้อหาในบทเรียนพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับไวยากรณ์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะคือการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนค่ะหรือในภาษาจีนเรียกว่า动词重叠动词重叠นะคะก็เป็นการซ้ำคำกริยานะคะซึ่งเมื่อไหร่ที่เราจะซ้ำคำกริยาก็คือเมื่อเราต้องการสื่อหรือว่าต้องการบอกว่าการกระทำนั้นนะคะมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆไม่ยากหรือว่าทำในช่วงเวลาสั้นๆนะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการมีความหมายประมาณว่าลองดูทดลองดูนะคะแล้วก็ยังช่วยลดน้ำเสียงให้อ่อนลงในคำพูดเชิงเป็นคำสั่งหรือว่าขอร้องนะคะทำให้ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายซอฟลงมากยิ่งขึ้นค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราจะบอกให้เขา ลองชิมอะไรบางอย่างนะคะบางทีถ้าเราพูดว่าหนีช้างก็คือเหมือนกับเป็นการสั่งเขาใช่ไหมคะว่าเธอชิมดูใช่ไหมคะแต่ถ้าเราซ้ำคำกริยาก็คือคำว่าช้างที่แปลว่าชิมนะคะซ้ำไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นหนีช้างช้างหนีช้างช้างก็คือเธอลองชิมดูนะคะคำพูดแบบนี้ก็จะมีความซอฟลงนะคะแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยลองดูด้วยค่ะลองชิมดูหนีช้างช้างขันนะคะเอาเป็นว่าเรามาดู รูปแบบการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนค่ะ แบบแรกนะคะก็คือคำกริยาพยางค์เดียวนะคะ การซ้ำคำกริยาพยางค์เดียวนะคะ จะมีวิธีการซ้ำคำแบบ AA นะคะ ก็คือซ้ำคำกริยานั้นไปอีกรอบหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นคำกริยาคำว่าทิ้ง ทิ้งที่แปลว่าฟังใช่ไหมคะทิ้งอิงเย่ฟังเพลงทิ้งอิงเย่ฟังเพลง ถ้าเราจะซ้ำคำกริยานะคะ เราก็จะซ้ำคำว่าทิ้งทิ้งทิ้งอิงเย่ ทิ้งทิ้งอิงเย่ก็คือฟังเพลงดูสักหน่อยนะคะทิ้งทิ้งอิงเย่หรือว่ามาอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าฉาง ฉางนะคะที่แปลว่าชิมนะคะฉาง你尝尝看เธอลองชิมดูค่ะ尝尝看ลองชิมดูนะคะ หรือว่าอีกคำหนึ่งคำว่า想想ก็คือคิดดูนะคะ คิด ถ้าเราจะซ้ำคำนะคะ ก็คือ想想看ลองคิดดู你想想看เธอลองคิดดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบทสนทนานะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ高丽雅晚上常常听听音乐，看看书。高丽雅晚上常常听听音乐，看看书。ตอนกลางคืนเกาหลียามักจะ ฟังเพลงดูหนังสือนะคะทิ้งทิ้ง音乐ฟังเพลง看看书ดูหนังสือนะคะ ซึ่งการซ้ำคำแบบนี้จะทำให้รู้สึกว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ง่ายๆนะคะ สบายๆค่ะ มาดูตัวอย่างถัดมานะคะ何西常常上网看看电影玩玩电脑游戏。何西常常上网看看电影玩玩电脑游戏。常常นะคะเราอธิบายไปแล้วแปลว่ามักจะ何西เนี่ยมักจะเล่นเน็ตนะคะ เล่นเข้าอินเทอร์เน็ตนะคะ上网เล่นอินเทอร์เน็ตทำอะไรคะ看看电影ก็คือดูหนัง玩玩电脑游戏แล้วก็เล่นเกมนะคะ เล่นเกมคอมพิวเตอร์ค่ะ ตัวอย่างถัดมา周末我喜欢跟朋友散散步聊聊天。周末我喜欢跟朋友散散步聊聊天ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันชอบไปเดินเล่น เมาส์มอยกับเพื่อนๆค่ะ 散散步ก็มาจากคำว่า散步ที่แปลว่าเดินเล่นใช่ไหมคะ พอเราซ้ำคำ散散步ก็จะทำให้การกระทำนี้ดูซอฟต์ลงนะคะ ดูเป็นการทำที่ผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็มีคำว่า聊聊天นะคะ พูดคุยกันเมาส์มอยกันค่ะ聊聊天ก็มาจากคำว่า聊天ที่เป็นการพูดคุยกันเหมือนกันนะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ小美想看看我的新外套。
小美想看看我的新外套小美อยากจะดูเสื้อกันหนาวตัวใหม่ของฉัน想看看อยากดูนะคะอยากดูสักนิดอยากดูสักหน่อยนะคะอยากดูเสื้อกันหนาวของฉันสักหน่อยค่ะ สำหรับช่วงนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะเดี๋ยวเหล่าชื่อเนี่ยจะบอกคำศัพท์ให้ค่ะแล้วก็เรามาลองซ้ำคำกริยาแบบ AA รูปแบบ AA ไปด้วยกันนะคะคำแรกคำว่า看书看书ถ้าจะซ้ำคำจะพูดยังไงคะ看书คำตอบก็คือ看看书看看书ดูหนังสืออ่านหนังสือนั่นเองค่ะ คำที่สอง看电影看电影ซ้ำคำ看电影ก็คือ看看电影看看电影ดูหนังดูภาพยนตร์นะคะ看看电影มาต่อกันข้อที่3ค่ะเที่ยวอู่ เที่ยวอู่ ซ้ำคำว่าเที่ยวอู่จะซ้ำยังไงคะ เที่ยวแปลว่ากระโดดใช่ไหมคะอู่เนี่ยเหมือนเป็นท่าเต้นค่ะเที่ยวอู่การเต้นรำเพราะฉะนั้นเราจะซ้ำคำว่าเที่ยวค่ะเที่ยวเที่ยวอู่นะคะมาเต้นรำโยกย้ายไปด้วยกันคำถัดมาค่ะ喝啤酒喝啤酒คำกริยาในคำนี้ก็คือคำว่า喝นะคะดื่ม啤酒คือกรัมค่ะ啤酒ก็คือเบียร์นะคะดื่มเบียร์喝啤酒เราจะซ้ำคำคำนี้ค่ะเราจะพูดว่า喝喝啤酒喝喝啤酒ดื่มเบียร์ค่ะหรือ喝咖啡喝咖啡เหมือนกันเลยนะคะเหมือนกับคำว่า喝啤酒喝喝咖啡ซ้ำคำว่า喝ไป2ครั้งค่ะ喝喝咖啡ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะดื่มกาแฟ喝喝咖啡คำถัดมานะคะคำว่าเผาปุ เผาปุจะซ้ำยังไงคะคำนี้เผาปุคำกริยาของคำนี้ก็คือคำว่าเผาเผาที่แปลว่าวิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะพูดว่าเผาเผาปุ เผาเผาปุวิ่งเล่นนะคะหรือว่ามาดูอีกคำหนึ่งค่ะคำว่าตาหวังเฉียว ตาหวังเฉียว ตีเทนนิสนะคะตาหวังเฉียวคำว่าหวังเฉียวแปลว่าเทนนิสคำว่าตาในที่นี้ก็คือตีนะคะตีเทนนิสเพราะฉะนั้นเราจะพูดว่าตาตาหวังเฉียวตาตาหวังเฉียวค่ะคำถัดมาก็คือคำว่า散步散步นะคะ คำตอบก็คือ散散步散散步ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูคำถัดมาค่ะ ก็คือคำว่าหมาย菜หมาย菜ซื้อกับข้าวนะคะหมาย菜ซื้อผัก ซื้อกับข้าวหมายหมาย菜买买菜ค่ะ ก็ซื้อกับข้าวนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เรามาดูประโยคที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ประโยคแรกนะคะ你可以听听我的意见吗？你可以听听我的意见吗？听听นะคะ ฟังเป็นการซ้ำคำกริยาคำว่าฟังนะคะ ก็แปลว่า คุณฟังความคิดเห็นของฉันหน่อยได้ไหมนะคะ ช่วยลองฟังความคิดเห็นฉันหน่อยได้ไหม你可以听听我的意见นะคะ意见ความคิดเห็นค่ะ ลองฟังความคิดเห็นของฉันหน่อยได้ไหม หรือว่า这个问题我先想想再回答你。这个问题我先想想再回答你。คำถามนี้ฉันขอคิดดูก่อนแล้วค่อยตอบเธอ这个问题คำถามนี้นะคะ我先想想想想ก็คือคิดนะคะ先แปลว่าก่อนนะคะ ก็คือแปลว่าคิดดูก่อน ฉันขอคิดดูก่อน再回答你แล้วค่อยตอบเธอค่ะ หรือว่า说说你的想法吧说说你的想法吧ลองบอกความคิดของคุณหน่อยนะคะ ลองพูดความคิดของคุณหน่อย说说你的想法นะคะ ถ้าพูดแค่คำว่า说你的想法เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนไปสั่งให้เขาพูด เพราะฉะนั้นการซ้ำคำแบบรูปแบบนี้ก็จะทำให้ประโยคนี้ดูซอฟต์ลงดูนุ่มนวลยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ你可以试一试这台电脑你可以试一试这台电脑เธอลองใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ดูได้นะคะ可以试一试这台电脑ลองใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ดูได้ค่ะ เราเห็นตรงนี้แล้วนะคะ เห็นคำว่า试ที่แปลว่าลองนะคะ ซึ่งเราจะใช้คำว่า试试ก็ได้นะคะ ก็คือการซ้ำคำในรูปแบบ A A หรือว่าอีกแบบหนึ่งที่เมื่อกี้เราพูดไปก็คือการซ้ำคำแบบ A E A นะคะ ก็คือใช้คำว่า e เนี่ยมาอยู่ขั้นกลางนะคะคำกริยาพยางค์เดียวค่ะ ก็คือคำว่าชื่อใช่ไหมคะ เราก็จะพูดคำว่าชื่ออีชื่อก็คือลองดูนะคะชื่ออีชื่อหรือว่าถ้าเป็นคำว่า想ใช่ไหมคะ想คิด想一想想一想นะคะ คิดดูก่อน คิดดูหน่อยนะคะ让我想一想ให้ฉันคิดดูก่อน คิดดูหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ในการซ้ำคำกริยาพยางค์เดียวค่ะ หรือว่า看ก็ได้เหมือนกันนะคะ看ก็จะกลายเป็น看一看看一看ก็คือดูสักหน่อยนะคะ ลองดูสักหน่อย ยกตัวอย่างเช่น我想看一看这家店的新衣服。我想看一看这家店的新衣服。ฉันอยากจะดูเสื้อผ้าใหม่ของร้านนี้สักหน่อย看一看这家店的新衣服อยากจะดูเสื้อผ้าตัวใหม่ของร้านนี้สักหน่อยค่ะ สำหรับช่วงนี้เรามาดูการซ้ำคำกริยาในภาษาจีนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการซ้ำคำในลักษณะ A B A B นะคะ เป็นการซ้ำคำกริยาสองพยางค์ยกตัวอย่างเช่นคำว่า休息休息แปลว่าพักผ่อนนะคะ ถ้าเราจะซ้ำคำคำนี้ค่ะ เราจะซ้ำแบบลักษณะ A B A B ก็คือ休息休息นะคะ你休息休息เธอพักผ่อนสักหน่อยค่ะ休息休息หรือว่าคำถัดมาคำว่า考虑考虑นะคะ ที่แปลว่าคิดไตร่ตรองนะคะ考虑ก็คือคิดดูพิจารณาดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะซ้ำคำคำนี้นะคะ ก็จะซ้ำว่า考虑考虑我再考虑考虑ก็คือฉันขอพิจารณาขอคิดดูก่อนแบบรอบคอบนะคะ หรือว่าถ้าเราจะบอกให้เขาเนี่ย เธอคิดดูดีๆก่อนเนี่ย ก็ใช้คำนี้นะคะ你考虑考虑เธอลองคิดดูดีๆ คิดให้ถี่ถ้วนนะคะ考虑考虑ค่ะ หรืออีกคำหนึ่งคำว่า研究研究ที่แปลว่าศึกษา วิจัย วิเคราะห์นะคะ研究ในกรณีที่ซ้ำคำเราก็จะซ้ำว่า研究研究อย่างเช่น我们一起研究研究这个问题เรามาหาวิธีศึกษาปัญหานี้ด้วยกันค่ะ แล้วคุณผู้ฟังยังเคยได้ยินคำกริยาซ้ำคำในภาษาจีนคำไหนอีกบ้าง อย่าลืมส่งเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ที่อีเมล thai@rti.org.tw สำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ